โตของหนู
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ทำไมพี่พี่โตไม่มา
อืมพี่โตติดธุระครับ พี่หุงข้าวให้หลวงพ่ออยู่
ไม่มีใครอยู่เลยน้องอ้อยน้องน้องนนท์น้องการ สามคนไม่มีคนอยู่ไม่มีใครอยู่เลย
โอ้โหอาจารย์กูทีนี้แน่นอนครับไม่มีอยู่เลยขึ้นมาไว้บอกว่ามีอยู่เลยครับ <laughs> ยังไงครับแรงดีเหลือเกิน <laughs> สุดเพียครับ นี่คืออยู่แล้วใครไม่อยู่ แล้วใครจะอยู่ <laughs> คุณคงไม่ครึ่งนะ นี่ครับเป็นไงครับ พี่ เออครับแน่นอนครับอ๋อเอาปิโตไปส่งอาจารย์บนยอดเลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมเออขอปิโตด้วยครับมันกะว่าไม่ลงเลยครับ เดี๋ยวเราต้องหลบก่อนนะท่านผู้ชม อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหแน่นอนครับกระตุกทางเลยครับ ท่านผู้ชมไม่รับชมอยู่ นี่ครับโอ้โหผักเบาๆทางก็ขาดนะครับ นี่ไม่ค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชม เราจะมาดูรับชมว่าจะได้สักกี่ลูกอย่าไปพอแกงหอยเชอรี่ไหมครับเมื่อวานงมหอยเชอรี่ไว้ สองกระป๋องครับ เราจะเอาไปทำแกงแกงหอยเชอรี่ครับ จะพอแกงไหมครับท่านผู้ชม โอ้ย อาจารย์ก็ตัดแล้วครับ ให้มาสองสามลูกแล้วครับ นี่ครับจะพอแกงหอยเชอรี่ไหมครับท่านผู้ชม พอครับ มาโหลงมาทั้งจันเลย ลงมาทั้งจันเลยครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม ขาดนะครับ โอ้โหพอแกงหอยเชอรี่เลยครับเย็นนี้ พออยู่พอกินครับ ยังไม่พอครับอาจารย์บอก เดี๋ยวไม่มัน แน่นอนครับ เดี๋ยวไม่มันครับท่านผู้ชม เอาอีกครับ มันมือครับอาจารย์ปาใจครับ แกงหอยเชอรี่หรือจะเอาไปทำไอ้นี่ก็ไม่รู้ครับ ขนมต้ม นี่ครับ โอ้โหโอ้ยพอครับแกงหอยเชอรี่เย็นนี้ครับ เมนู อาจารย์ก็ถอยตัวลงมาแล้วครับ มีดกันเหน็บแล้วครับ อ่าค่อยเลื้อยลงแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อือหือ เลื้อยลงมาแล้วครับ อาจารย์บอกมีผึ้งด้วย ดูผึ้งผึ้งอยู่ตรงไหนอาจารย์บอกมีผึ้งด้วยอาจารย์ตีผึ้ง เร็วเร็วเร็ว ไหนวะบ้างโอ้ยรังนิดเดียวอาจารย์ รังนิดเดียวเนี่ย ช่างมันเถอะ รังผึ้งไอ้นี่ รังกระติ้วเดียวนี่ไง วินออก อยู่ใต้ต้นมะม่วงอ่ะ หรือก็รังใหญ่ เดี๋ยวเที่ยวหน้ารังมันคงใหญ่ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมายังปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมกลับสู่สู่ธรรมชาติ นี่ครับ อ่าสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยครับอ่าสวัสดีครับ